พาน้องมาเล่นน้ำทะเลที่หาดเจ้าหลาว ไปดูน้ำกันดีกว่าไหนจักรยานมันจะปั่นลงน้ำได้เหมือนที่เขาว่าหรือเปล่านะ <laughs> โอ้ my god
เล่นน้ำแล้ว
โอเค เล่นน้ำเลยครับ สู้ๆ โอเค
แม่ ไม่ได้อ่ะ
ฮะ
มันเกิดจะตกอ่ะ
มันไม่เป็นไรโดนแมสได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาถอดทิ้งทีหลังนะครับโอเค อ๊อฟ โอ้ไม่ไปไกลไม่ไปไกลลูกไปไกลไม่ได้ <laughs> ชนอีกแล้วอ๊อฟ นาน <laughs> แม่ก็พาน้องวินเทจเล่นนะคะเพื่อนๆว้าว โอ้ไม่ไปหรอกลูกไม่ไปเดี๋ยวมันซัดไปลูกเดี๋ยวน้ำมันซัดไปครับมาลงมาครับ โอ้ย ไปนู่นไปนู่นไปนู่นนะ
แม่หนูเล่นน้ำเลยนะ
ครับ โอ้โหเปียกหมดเลย <laughs> จอดแล้วค่ะจอดแล้ว เตไม่ไปไกลนะลูกแต่แม่มองไม่เห็นครับ มานี่มาหาแม่นี่ เฮ้ยตีเหมือนมีเต่าด้วยนะ เฮ้ยเต่าดำๆอยู่นี่ก็มีนะนี่
โอ้ยอุ้มหนูหน่อย
โอ๊ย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 อุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อยโอ๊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 ย
แม่เต่าดำเริ่มอยู่ไหน
จ๋าเต่าดำๆมันวิ่งอยู่แถวนี้แหละลูก เยอะ
แม่อยากไปเล่นทางนั้นนะ
โอ้ ตีมาลูกอย่าไปไกลครับเล่นอยู่แถวนี้ได้ นี่เล่นอยู่ที่หาดเลยลูก วิ่งเกือบไม่ทันเลยวิ่งตามน้องวินเทจไม่ทันเลย
เด็กแค่ไหนเด็กเนี่ย
อยากเล่นน้ำเด็กอ่ะ โอ้น้ำมาอีกแล้วเพื่อนๆโอ้ คลิปนี้เป็นคลิปที่หนูมาเที่ยวชายหาดใช่ไหมคะ คลิปนี้เป็นคลิปอะไรมาบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว วินเทจมา คลิปนี้เป็นคลิปอะไรบอกเพื่อนๆสิ เป็นคลิปที่หนูมาชายอะไรนะ อ่ะเช็ดเสื้อแม่
เจ็บไหม
คลิปนี้เป็นคลิปที่มาชายหาด คลิปนี้เป็นคลิปที่ตีมาชายหาดนะคะเพื่อนๆ
กอดกัน ว่ายน้ำได้
ตี บอกเพื่อนๆว่ายังไงคะ
โอ้
ตอนนี้น้องวินเทจมาเล่นที่น้ำที่ทะเลอะไรคะ หาดเจ้าอะไร
หาเต่าแล้ว
หาดเจ้าหลาว แล้วทีนี้เป็นยังไงบ้าง มีความสุขไหมคะ สนุกมาก มีความสุขไหม บอกเพื่อนๆมาเล่นได้ไหมล่ะ
เพื่อนมันน้องผู้ชายมาเล่นด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะ มาเล่นกับน้องวินเทจที่นี่นะคะ น้ำใสสะอาดใช่ไหมคะ ที่หาดเจ้าหลาว ตีดูจักรยานลูกนู่นน่ะ นู่น ป่าไปปั่นจักรยานกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเล่น โอ้ มา ตีไปเอาจักรยานแล้วเร็ว ไปปั่นจักรยานทีนี้ ไปปั่นจักรยาน ไปปั่นจักรยานเร็วๆ ไปปั่นจักรยานเร็วครับ <laughs> ดูแต่ในคลิปของเพื่อนๆอยากเล่นทะเลมาก วันนี้แม่ก็เลยได้พามาเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวโทรบอกยายหน่อยเนาะ ฮัลโหล ออกจากทะเลแล้วมาทำอะไร มาเล่นที่สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำให้ใส่ชุดว่ายน้ำ น้องวินเทจใส่ชุดว่ายน้ำแล้วกะ นี่กะชุดว่ายน้ำน้องวินเทจมินเนี่ยนกะ
ไปเล่นจ่าอุ่นก็ไม่ได้
ตอนนี้รออะไรบอกแม่ดิรออะไร
รอน้ำเด็ก
รออะไรคะ รอกินอะไร
รอปลาหมึก
รอกินปลาหมึกย่างนะคะ เดี๋ยวปลาหมึกย่างก็จะมาเสิร์ฟแล้ว
นี่กุญแจเราที่ใช้นะ
ใช่ค่ะ กุญแจห้องค่ะ เปิดไฟแล้วนะคะ ตรงนี้เปิดไฟแล้ว
ไปเล่นน้ำดีกว่า
แม่น้ำที่ไหนอย่าเพิ่งไปสิครับ
นี่เลย
ไปไหนครับอ่ะเล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้รถขาไถเล่นที่นี่ก็ได้นี่มีที่โล่งเลย โล่งได้ครับ เล่นได้ครับ
มันแม่ไม่ดีเลยอ่ะทำไมแม่เลี้ยวอย่างนี้ โอ๊ย
อ่ะไถอยู่แถวนี้นะห้ามไปไถลงน้ำนะ นั่งได้ครับนั่งได้กระโดดลงไปดึงเลยกระโดดเลยตุ้มเลย
ไม่ต้องกระโดดเดี๋ยวมันปังตก
อ๋อไม่ต้องกระโดดอ่ะมันตกค่ะ
มีรองเท้าให้หนูไหม
รองเท้าลูกอยู่นู่นครับ รองเท้าลูกอยู่นี่ครับลูกจะไปไหนครับ
พี่เอารองเท้าไปเล่นน้ำทะเล
จะไปเล่นน้ำทะเลอีกแล้วเหรอ
ครับแต่ไม่
ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่อะ
<laughs> รถอะไรตีเสียงดังๆรถของเล่นตีที่ซื้อเมื่อกลางวัน <laughs> แล้วไอติมเป๊กๆ
ไอติม นี่
เดี๋ยวกินปลาหมึกก่อนกินปลาหมึกแล้วค่อยไปเล่น
ไม่เอาไม่อร่อย
ใส่แมสก่อนครับ
แต่แม่มันหายใจ เขาไม่ใส่รองเท้าแม่ แม่เขาไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ครับ เล่นอยู่ข้างบนนี่แหละลูก เล่นดูไปหาปูดีกว่าปะ
ไม่อยากเล่น
แม่พาไปดูดิว่ามีรูปูจริงหรือเปล่านี่เราปั่นรถสามล้อไปดีกว่าเนาะ ไปดู
แม่ไปกันเถอะ
แม่กำลังมองหาอยู่ใกล้ๆนี่ไงตี
ฮะ
เฮ้ย เอาเต้นให้แม่ดูหน่อยอ่ะเร็วๆเต้นให้แม่ดูหน่อยเร็วๆ
หนูเกี่ยวใต้หนูเก็บ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไม่ค่ะดูสิปู
มีไหมครับ
แม่จะได้สวย
เจอไหม
จะได้ตัวประชา
เจอไหมเอาทำปราสาทให้แม่ดูหน่อยเร็วๆ
เฮ้ย ดูนู แม่ แม่มองเลย
แม่มองคนสวยค่ะ <laughs> แม่มองทะเล
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยรู้ มันเป็นภาษาเลย
โอ้ปราสาทเหรอครับ น้องวินเทจทำอะไรครับ
หนูยังไม่เสร็จเลยครับ
น้องวินเทจทำอะไร
ทำปราสาทครับ
เก่งจังเลย
แต่หนูปาไปตรงนั้นเลย
ครับ วินเทจไม่ไปแล้วลูกกลับเข้ามาครับมืดแล้วลูกค่ำแล้ว ตีเข้ามาตี มืดแล้วลูกกลับไปกลับห้องครับ ค่ำแล้วครับค่ำแล้วกลับห้องแล้วครับ มา
ผมได้หนู เฮ้ยมาแล้วเว้ย
<laughs> ไป มาว่ายไปตรงนี้ลูก ว่ายมาตรงนี้ครับ นี่ว่ายมาตรงนี้ครับตี นี่ว่ายไปตรงนี้ครับ
เฮ้ย
ไม่เล่นแล้วครับคนน้อง มาเล่นทางนี้ลูกนี่
หนูจะกดด้วยนะ
ครับมาขุดเองเลยครับ
แม่มาช่วยหนูกดหน่อย
แล้วขุดช่วยกันขุดตรงนี้รถ โอเคตรงน้ำถันมาพอดี โอ้น้ำมันจะกระเซ็นมาถึงนี่เลยว้าว รีบขุดแล้วรีบขุดแล้วน้ำมันจะกระ
แม่มาช่วยหนูหน่อย
แล้วรีบทำรีบทำ
แม่ตองกองกูมาตอนไม่ชอบมาเหรอ น้องตองกองกูน่ะหนูต้องจับไว้ตรงนี้ อยาก ไม่หนาว
เร็วๆรีบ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 เร็วๆเขาจะควงกระบองแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 
เอาก้อนไปด้วย
ใช่ใช่เอาทิ้งเลยเร็วๆ ไปล้างมือล้างมือล้างตัวออก เร็วๆเร็วๆรีบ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  ไป
นี่หนูก็นอน
ครับขึ้นเนินไปเลยลูก
เขาให้มันเดินเล่น
<laughs>
ช้ามาเล่นได้นะ
ตื่นเช้าพามาเล่นได้แต่เช้า ตีแล้วมาเก็บก่อนเร็ว ตีแล้วมาเก็บที่นี่ครับ เร็วเร็วเร็ว เอาลงมาตี เอาลงมานี่ครับ นี่เราเอาใส่รถไว้ก่อนลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไป เอามาใส่รถไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยเล่นอีกลูก ให้ป้าเก็บไว้ปะ 08
208อยู่เนี่ยใช่ไหม
อันนี้205 206
007เหรอใช่ไหม
208อยู่นี่ครับ
238อยู่นี่ไหม
อยู่นี่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ